สวัสดีครับเพื่อนสมาชิกทุกท่านก็มาพบกันอีกเช่นเคยนะครับในช่องสูตรคำนวณเลขเด็ดนะครับ วันนี้ผมก็จะมาลง เลขล่างตรงๆนะครับในงวดวันที่หนึ่งตุลาคมพศสองพันห้าร้อยหกสิบห้านะครับ ก็ฝากคำเตือนนะครับ
คำเตือน ข้อมูลตัวเลขที่นำมาแบ่งปัน เป็นเพียงแนวทางเท่านั้น ใช้ในการเสี่ยงโชค สลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น โปรดใช้วิจารณญาณ ในการรับชมด้วยนะครับ
ครับก็มาดูกันเลยนะครับ ล่างชุดเต็มก็จะมีสิบสี่ชุดนะครับ ก็จะมีศูนย์ หนึ่ง ศูนย์ ห้า ศูนย์ เจ็ด ศูนย์ แปด ศูนย์ เก้า นะครับ เราก็จะมี หนึ่ง ห้า หนึ่ง เจ็ด หนึ่ง แปด หนึ่ง เก้า ห้า แปด เฉพาะชุดเต็มนะครับ ก็ลงให้เป็นแนวทางนะครับ แล้วก็ ห้า เก้า เจ็ด แปด เจ็ด เก้า เก้า แปด นะครับชุดเต็มนะครับ เดี๋ยวจะลงชุดที่เน้นๆให้นะครับคัดออกมานะครับ เรามาดูชุดเน้นกันนะครับ เน้นๆนะครับ เน้นๆก็จะมี หนึ่งศูนย์ แปด เก้า ห้าศูนย์ เจ็ดศูนย์ แปดศูนย์ หนึ่งห้า จะตาลายหรือเปล่า หนึ่งแปด ห้าแปด เจ็ดแปด แล้วก็ เจ็ดเก้านะครับ ชุดเน้นๆนะครับ ทีนี้เรามาดูชุดเน้นมากที่สุดนะครับ จะมีชุดเน้นมากที่สุดให้นะครับ คัดออกมานะครับ ครับก็มาดูชุดเน้นมากที่สุดนะครับ ชุดเน้นมากที่สุดผมก็จะให้แค่ สองชุดนะครับ เน้นมากที่สุดนะครับ จะวงกลมสีแดงไว้ให้นะครับ เน้นมากที่สุดนะครับ และระบายสีให้นะครับ สองชุดเท่านั้นนะครับ เน้นมากที่สุด ก็ลองเอาไปพิจารณาดูนะครับ บางท่านบอกว่าเลขเยอะก็เอาตัวเน้นที่ผมเน้นให้นะครับ เพราะว่าชุดเต็มคือวางตัวเลขให้เฉยๆนะครับ วางให้เป็นแนวทางนะครับ คือคิดไปตามสูตรนะครับ ตัวที่เน้นมากที่สุดก็คือหนึ่งแปดกับแปดศูนย์นะครับ ก็ชอบตัวไหนก็ลอง จับดูจับเอาเองนะครับ ก็ขอให้ทุกท่านโชคดีนะครับ ในสูตรคำนวณเลขเด็ดนะครับ ลองจับดูนะครับ ชุดเต็มก็จะมีสิบสี่ชุดนะครับ ขอบคุณมากนะครับทุกท่านที่เข้ามารับชมในช่องสูตรคำนวณเลขเด็ดนะครับ